สวัสดีครับ ผมรามครับ วันนี้เราจะพามารู้จักคุณแทน CEO แห่งบริษัท TJ Intergroup หนึ่งเก้าแปดแปด ตามมากันเลยครับ สวัสดีครับคุณแทน
สวัสดีครับน้องราม
วันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์และทำความรู้จักกับคุณแทนให้มากขึ้นนะครับ ทำไมถึงต้องชื่อ Orange Addict ครับ
คำว่า orange ก็คือสีส้ม addict ก็คือการเสพติด เสพติดสีส้มนั่นเองนะครับ เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสเรียนปริญญาโทอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะได้กระเป๋า Birkin สักหนึ่งใบ มันเป็นความใฝ่ฝันของเรานั่นเอง เราก็มีโอกาสไปตามล่าหากระเป๋าที่นิวยอร์ก เราก็ได้กระเป๋าใบแรกของเรามา ตอนนั้นไม่ได้ Birkin ได้เป็น Kelly สี่สิบ สี Blue Orange ที่ Madison Avenue นั่นคือจุดเริ่มต้น ทำไมผมถึงบ้าสีส้ม พอผมได้ปุ๊บผมรู้สึกผมเสพติด หลังเลิกเรียนผมต้องวิ่งไปที่ช็อป Hermès ตลอดเวลา มันเป็นความชื่นชอบ ก็เลยตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาว่า Orange Addict นั่นเองครับ
เอ่อแล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Orange Addict ครับ
ใช้คำว่าโอกาสดีกว่า โอกาสของผมมาเมื่อช่วง ห้า ปีที่แล้ว ผมจริงๆ ไม่ได้จบทางสาย Fashion and Luxury Management ผมได้มีโอกาสไปเรียนต่อทางด้าน Financial Accounting ตามที่บอกไปในเบื้องต้นนะครับ ก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบัญชีชื่อดังทั่วโลก แต่จริงๆ โอกาสของเราคือมีท่านท่านหนึ่งได้เชิญเราไปเปิดบูธขายของใช้ส่วนตัวในงานการกุศล ก็คือเอาของแบรนด์เนมไปขายอะครับ เราก็ไม่รู้หรอกเป็นอะไร เราก็เลยตั้งแบรนด์ขึ้นมาเป็น Orange Addict ใน สอง วันนั้นยอดขายเราเกือบ หก ล้านบาท พี่หลาย ๆ ท่านคงจำได้นะคะในวัน สอง วันนั้นในวันงานทำให้เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ ต้องขอบคุณพี่เหล่าๆนั้นที่ทำให้ผมเติบโตมาขึ้นทุกวันนี้ครับ
แล้วอะไรคือ Key Success ในการทำธุรกิจของคุณแทนครับ
Key Success ในการทำธุรกิจของผมนะครับ ง่าย ๆ เลยมี สี่ ข้อ ข้อแรกคือ responsibility ข้อที่ สอง คือ trust ข้อที่ สาม คือ careness ข้อสุดท้ายคือ goal responsibility ทำไมถึงต้องมีความรับผิดชอบของผม หนึ่ง ด้านเวลา ลูกค้า และงานที่เรารับผิดชอบ สอง ก็คือ trust ทำยังไงให้ลูกค้าเชื่อมั่นในแบรนด์ของเรา สาม careness การเอาใจใส่ลูกค้าครับ เราต้องคิดว่าลูกค้าแต่ละท่านเราต้องดูแลให้ดีที่สุดเหมือนกัน และข้อสุดท้ายคือ goal จุดมุ่งหมายของผมนั้น ผมจะนำ TJ Intergroup หนึ่งเก้าแปดแปด ไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้สำเร็จครับ
วันนี้คุณแทนจะไปไหนครับ
วันนี้เราจะพาไปดูอาคารใหม่ของ TJ Intergroup กันนะครับ มา คนขับรถมายังน้องราม
มาแล้วครับ คุณแทนครับ พอจะเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าในอาคาร TJ Intergroup เนี่ยมีอะไรกันบ้าง
อาคาร TJ Intergroup นะครับ เป็นอาคารใหม่ที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ สถานที่ตั้งของอาคาร TJ Intergroup นะครับ อยู่ที่สถานี บี ที เอส ชิดลมนะครับ สามารถเดินได้เลยประมาณ ห้า เมตรถึงที่ตึกเราเลยนะครับ ในตึกเรานั้นประกอบไปด้วยสินค้ามากมายแต่ละชั้นแต่ละแผนก มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องเพชร กระเป๋า และห้องซื้อขายต่างๆ ที่สำคัญตึกเรานั้นจะมีห้องรับรอง วี ไอ พี นะครับ อย่างเป็นส่วนตัว มีโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา โต๊ะหินอ่อน และพอร์เซเลน และสินค้าตกแต่งบ้านต่างๆ มากมายนะครับ และสุดท้ายนี้ขอฝาก Celeb Nail and Spa ไว้ด้วยนะครับ เป็นธุรกิจใหม่ของบริษัทเรานะครับ เปิดมาเพื่อรับรองลูกค้า วี ไอ พี ต่างๆ มาใช้งานกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะบอส Celeb Nail Spa ยินดีต้อนรับค่ะ
พี่นายพี่จอยวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
มาเรามาแนะนำผลิตภัณฑ์กันดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์เรามีอะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะมีสปามือแล้วก็สปาเท้า แล้วก็พาราฟินค่ะบอส
โห แล้วเราผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นี่ส่วนใหญ่เป็นสินค้านำเข้าทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม้แต่ว่าสครับขัดมือขัดฝ่าเท้านี่เราก็เลือกอย่างดีเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่า Celeb Nail เรานั้นเป็น private room นะครับ โควิด situation เราก็เปิดเรารับ appointment หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ท่านเท่านั้นนะครับ ฝากโฆษณานิดนึง Celeb Nail เนี่ยสามารถ ไลน์เข้ามาจองคิวกันได้ที่ ไลน์ Official นะครับ at sign Celeb Nails ครับ
คุณแทนครับผมขอถามอีกคำถามหนึ่งครับอีกสามปีข้างหน้าคุณแทนคิดว่า ที เจ จะเติบโตไปทิศทางไหนครับ
พี่มั่นใจนะอีก สาม ปีข้างหน้าบริษัทพี่ต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์แน่นอนครับ แต่วันนี้พี่ยุ่งมากพี่ขอตัวไปประชุมแล้วนะครับ อ้าวน้องลามีอะไรไหมครับ
สุดท้ายแล้วจริงๆครับคุณแทนมีอะไรจะกล่าวถึงลูกค้าสักหน่อยไหมครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่น่ารักทุกท่านนะครับ อย่าต่อราคาสินค้าที่ร้านกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ตึกใหม่กำลังจะเปิดนะครับ ยินดีบริการทุกท่านพบกันในงานปาร์ตี้คืนนี้ครับ